สวัสดีค่ะ เจริญการกินในคลิปนี้นะคะ พี่กุ้งพามากินหมึกสดย่างค่ะ ดูสิคะย่างยั่วๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ตรงหน้าปั๊ม ปั๊มอะไรวะ ปั๊มเจ็ทสาขาบายพาสนะคะชลบุรีขาเข้าตัวเมืองชลเนาะ นี่ อันนี้ไม้ละ20 บาทนะคะ ตรงนี้เป็น ที่ปิ้งอยู่ อันนี้เป็นเอ็นนะคะ อันนี้เป็นส่วนของเอ็นของหมึก เอ็นปลาหมึก น้องมีทั้งไข่แล้วก็มีเขาเรียกหนวด อันนี้เป็นหนวดปลาหมึกนะคะ ยังไม่มาย่าง พี่กุ้งสั่งตัวเอ็น ชอบกินเอ็นค่ะ มันกรุบกรุบดี น้องหายไปนานนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่กุ้งก็กินเขาบ่อยอยู่ แต่ตอนนี้ก็ อย่างที่บอกเหมือนน้องบอกว่าต้องตั้งเป็นรถเข็นอย่างนี้เท่านั้น ใครมาจะมาบางแสนนะ พี่กุ้งแนะนำปั๊มปตท.ก่อนเข้าบางแสนนะ ปั๊มสุดท้ายนะคะ อันนี้น้ำจิ้มรสเด็ดมากเลยค่ะ ตัวเอ็นนี่มันจะกรึบกรึบเลยนะคะ เคี้ยวก็จะมีกรุบกรุบกรอบกรอบนิดหน่อย ซึ่งน้องเต้ยบอกว่าขายดีมากๆครับ ผมมาตั้งแต่ 4 โมงครึ่งเนี่ย ทุ่มหนึ่งก็หมดละ ทุ่มกว่าๆหมดแล้ว แล้วก็ตรงนี้ตั้งเป็นสาขาที่2 สาขาแรกอยู่ตรงตลาดซอย9อะไรสักอย่างนี่น้ำจิ้ม หน้าตาน้ำจิ้มน้องเขาจะเข้มข้นนะคะ ในส่วนของซีฟู้ดนี่คือแบบโอ้ ดูสก่อน ผักโรยแน่นๆนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวน้ำจิ้มหวาน จะใส่ผสมกัน มันจะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ รสชาติของคนชลบุรีนะคะ คือพี่กุ้งสั่งมา4ไม้อะ อิ่ม อิ่มเลย กินอิ่มนะ เยอะมาก มื้อเย็นไม่ต้องกินเลย พี่กุ้งเป็นคอสตรีทฟู้ดนะ ถ้าเจออาหารปิ้งย่างข้างทางเนี่ยวิ่งเลยอะ ด้วยความว่ามันจะมีควัน มีกลิ่น ไม่ใช่มีควันแล้ววิ่งหนีนะ เจอควันอะไรขโมงโฉงเฉงเนี่ยวิ่งเข้าไปดูเลยอะพี่กุ้งอะ ตัวนี้เป็นหมึกเส้นใหญ่เลยนะคะ น้องก็จะเสียบไม้ โอ้ ซึ่งพี่ว่ามันใหญ่ไป พี่ชอบเป็นหมึกอะไรนะ ชอบหมึกกระดองอะ ที่มัน เล็กกว่านี้หน่อยอะ อันนี้มันเป็นเหมือนหมึกสายเนาะ ใหญ่ๆ หนวดนึงก็เสียบไปเลยไม้นึง อะไรอย่างเงี้ย พี่กุ้งเลยไม่ได้เอา
ก่อนจะเป็นตั้งร้านจะไม่ได้เป็นรถแบบนี้ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาให้มาใช้แบบรถซาเล้งเพื่อที่มันโยกย้ายได้ไง
อ๋อเผื่อเขาจะให้มูฟไปทางไหน
ถ้า เพราะถ้าเกิดสมมติว่า เราตั้งร้านอ่ะ
อืม
มันเหมือนกับแบบว่าเราลุกล้ำที่เขาไง
อ๋อ
แต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย
เออ
ก็คือหาบเร่แผงลอยได้ไง
เออก็เป็นอย่างนั้นไป
ใช่ครับ แต่ก็ขายตรงนี้ประจำเนี่ย
อืม
นี่ราดเลยนะครับ
ราดเลยราดเลย อันนี้เป็นถั่ว
เพราะคุณเอาไปแต่ว่าสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ใช้ เวลาก็ผ่านไปผ่านไปนานหลายปี แต่ก็ยังไม่รู้ทำไมไม่รู้สักที จะอยู่ตรงไหนคิดถึงเธอทุกทียังไงก็ยังไม่รู้
ไม่รู้เวลาวันหลังไม่มาประมาณนี้ โอเคนะจ๊ะขอบคุณมาก
ครับ
เราก็จะมาชิมของน้องเต้ยกันนะคะ ปกติอ่ะมันมีร้านเป็นร้านประจำอยู่แล้วมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ย เพิ่งเห็นว่ามาขายอีก โหดูดิยั่วๆเลยอ่ะ น้ำลายไหลว่ะ ตรงนี้มันจะเป็นเอ็นนะคะเอ็น เขาเรียกว่าเอ็นหมึกอ่ะเออดูน้ำจิ้มน้องเต้ย เดี๋ยวขอชิมก่อน แซ่บว่ะ อร่อยอ่ะ น้ำจิ้มมันจะเปรี้ยวๆอมหวานมันจะไม่ได้ เผ็ดโดดนะ อร่อยอ่ะ ตัวเอ็นหมึกอ่ะมันจะกรุบๆกรอบๆ อร่อยจริงคุณผู้ชม อร่อย